วันนี้นะคะรางวัลที่ได้เขาก็ให้เราเป็น1ใน 40 ล้านอาหารที่เป็น local นะคะที่ ได้รับการเลือกนะคะจาก กระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและการกีฬา แล้วก็แอปที่เป็นแบบว่าเบอร์หนึ่งของประเทศจีนเลยนะคะ เตียนผิงนะคะ จริงๆตือว่าอาหารที่ร้านตือเป็นอาหารมันเป็น comfort food มันเป็นอาหารที่ทานได้ทุกอย่างหมดเลย แล้วก็ ตือว่า เป็นอาหารที่กินแล้วมีความสุขอะค่ะ กินได้ตลอดเวลา ขยายร้านตอนนี้มี 4 สาขา แต่ว่าก็คงยังคงทำเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราเป็นอาหารเหนือเป็นอาหารที่แบบว่า ค่อนข้างจะเป็น unique แล้วก็เป็นอะไรที่บอกว่าเป็น authentic food แล้วก็เป็นอะไรที่ทานง่าย มันก็คิดว่า ตือว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงที่เราเป็นร้านเล็กๆ แล้วก็อยู่ในตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกหนูพูดจริงหนูตั้งใจจะทำมาแบบให้ลูกสาวหนูกิน
อ่าใช่เพราะว่ามิกอยากกิน
ใช่ใช่พวกเยมิกเยนัทเยไอแคร์พวกนี้เขาอยากกิน แต่ปรากฏทำไปทำมาก็เลย
ทุกคนอยากกิน
ทุกคนอยากกินด้วย <laughs> ก็ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะ ก็มีหลายที่มาชวนต้องขอโทษด้วยจริง ๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรา
ไม่ได้เล่นตัวเราไม่
ค่อนข้างจะง่ายไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าจริง ๆ แล้ว อาหารเราขายถูกอะพี่เราขายอาหารแบบไข่ลูกละ11 บาทอะพี่ปลาทูตัวละ
เออ
13 บาท 50อย่างเงี้ย
เออเออ
<laughs> เราก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายแล้วก็ อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราก็คือเน้นในเรื่องของคุณภาพอาหาร คือต้องทานร้อนๆเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคน พี่ๆหลาย ๆ คนเขาก็ชวนให้ไปเปิดในห้างอะไรเงี้ยแต่เราเปิดไม่ได้จริงเพราะว่าอาหารเราต้องกินร้อนนะพี่ แล้วพอไปเปิด ไปออก food fair อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้เพราะว่า มันไม่ร้อนพี่ คือพูดตรงๆนะพี่เนาะจริง ๆ อาหารเรามันเป็นอาหารที่ขายถูกพี่ แล้วถ้าเราไปอยู่ในห้างอยู่ที่ค่าเช่าเราไป
ส่วนทางกับราคา
สวนทางกับอาหารนะพี่ มันก็จะ ต้นทุนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเวลาเราทำเราต้องต้นทุนเรา
อืม
ถูกอะพี่
อืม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 
คือเขาเรียกว่าไม่ใช่ต้นทุน เขาไม่ได้เรียกว่าต้นทุนถูกสิพี่ห
ราคาขายแบบว่าเข้าถึง
นูขายไข่หนูขายได้กำไรลูกละ3 บาทอะพี่หนูต้องขายเท่าไหร่กว่าได้เงินอะ <laughs> คือข้าวเหนียวหนูขาย10
อ๋อ อันนี้คือ
บาทอะพี่แล้วไก่ทอดหนูก็ขายถูกทุกอย่างขาย30 บาท25 บาทอะไรเงี้ยคือมันก็ขายถูกจริง ๆ แล้วหนูก็แบบว่าคน ลูกค้าที่มาทานก็เฉลี่ยคนละ100กว่าบาทอะพี่คือแต่ทานได้เยอะมากมันก็เป็น comfort food ที่บอกเพราะฉะนั้นพอไปอยู่ในห้างปั๊บ เราทำราคาไม่ได้ก็เราก็ ไม่สามารถจริง ๆ พี่ <laughs> คือตอนนี้พูดตรงๆว่าร้านเราก็ มี 4 สาขาแล้วนะคะ ก็มีอยู่ที่กรุงเทพที่วิภาวดี 16/33 กับที่ฝั่งธนนะคะ แล้วก็อยู่ที่ขอนแก่น แล้วก็อยู่ที่บางแสนนะคะ ก็ปีนี้หนูก็คิดว่าทำแค่ 4 สาขาก่อนพี่ แต่ว่าปีหน้าถ้าเกิดจะขยายหรืออะไรเดี๋ยวเราต้องดูทำเล ดูภาพรวมก่อนพี่จริง ๆ การเปิดร้านอาหารของเราอ่ะเราก็คิดแค่อย่างเดียวว่า ราคา จับต้องได้และราคาถูกคนเข้าถึงง่ายแล้วคนก็แบบว่ากินอาหารที่ไม่แพงแล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือลูกน้องเรามีเงินใช้ไปเลี้ยงครอบครัวกำไร
คนเข้าถึงง่าย มีงานทำกันอย่างนี้
ใช่ค่ะกำไรไม่ต้องมากก็ได้
แต่ก็คือกำไรทุกสาขา
<laughs> ก็กำไรทุกสาขาพี่จ๋า
ทุกวันนี้มันยังมีปัญหากับการที่คนต้องไปต่อคิวกันแบบ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มได้กิน
ใช่คนต่อคิวเยอะไหม
คือพี่การต่อคิวเนี่ยมันก็
อ่าอ่าอ่า
คือหนูว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ลูกค้าของร้านจีนทอดป้าตือเนี่ย ค่อนข้างจะ
เข้าใจ
เข้าใจแล้ว แล้วตอนนี้เขาจะมีระบบกันละเขาจัดระบบกันเองโดย
อ่า
automatic เลยก็คือว่าเมื่อก่อนตอนเปิดใหม่ๆก็จะมาเวลาเดียวกันหมดแต่ตอนนี้เขาจะแบบเลิกงานแล้วเขาจะ
พร้อมกัน
มากันต่างคนต่างมา แล้วก็ทุกคนก็จะมารอกันประมาณแบบ
อ่า
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเขาก็รอกัน ก็คือตาม
อ่า
step ทุกคนก็จะมี
ทริคส่วนตัวว่าจะต้องมาเวลาไหนถึงจะได้
ใช่ใช่เขาจะมีเทคนิคของเขาแต่ละคนเองว่าเขาจะมากันยังไงใช่คือ
ฉันมาเวลานี้
เราจะรู้ทันทีเลยว่า4 โมงจะเป็นกลุ่มแม่พานักเรียนลูกลูกมากิน6
อ่า
โมงก็คนกลุ่มที่เป็นนักศึกษา
อ่า
เลิกเรียนมาหรือว่าอาจารย์มาเลิกเรียนมา
อ่า2 ทุ่ม
พอ2 ทุ่มปั๊บก็จะเป็นคนทำงานห้างมากิน
ออฟฟิศอ่า
เสร็จแล้ว4 ทุ่มก็จะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอะไรมากินนะคะพี่มันก็จะแบบ
โอ้โห เออ
หลาย
มันก็จะเป็น
หลายหลาย target
ค่ะ ค่ะพี่แล้วพอ5 ทุ่มปั๊บก็จะเป็นแบบว่าพี่ที่เขาแบบว่าขับรถอะไรเงี้ยเขาก็จะมากินกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า พอหลังเที่ยงคืนไป
หลังเที่ยงคืนดิฉันก็เก็บของแล้วนอนค่ะ
โอเคครับ